ขอขมาการไหว้หุ่นก่อนเลย
ค่ะ
ครับโอเคครับเดี๋ยวนั่งคุกเข่าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าเป็นเป็นทางการหน่อยนะครับอย่าอย่าเล่นนะครับ
ได้ค่ะ
ผมนะครับขอผมจับ
ขอผมจับ
พูดดังๆครับขอผมจับ
ขอผมจับ
ขอผมสัมผัส
ขอผมสัมผัส
อย่าทะลึ่งเบเบ้
อย่า
แป๊บนึง
แป๊บนึง
มันแปลกแปลก
ชวนเล่น
แปลกแปลกตั้งแต่ขอผมจับแล้ว
เลย เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครพูดอย่าเล่นใครพูดขอเป็นทางการหน่อย
เอาใหม่ครับ
อ่า
ขอผมจับอีกหรือเปล่า
ได้ครับ ขอผมศึกษาเรียนรู้
ขอผมศึกษาเรียนรู้
ไม่ได้ลบหลู่อย่างใด
ไม่ได้ลบหลู่อย่างใด
ถ้าผิดพลาดประการใด
ถ้าผิดพลาดประการใด
ขออภัยในณที่นี้ด้วย
ขออภัยในณที่นี้ด้วย
คนเมื่อสมัยก่อนอย่างพ่อครูแก่เขาห่วงวิชามากเมื่อสมัยก่อนการจะจับหุ่นละครเล็กหรือว่าการจะแตะหุ่นละครเล็กเราต้องมีการไหว้ครูก่อนเมื่อก่อนคนสมัยก่อนเขามีการสาปแช่งขนาดเมื่อสมัยก่อนพ่อครูแกกว่าจะสร้างหุ่นหรือจะทำหุ่นเนี่ยเขาต้องกางมุ้งนะครับสร้างหุ่นต้องกางมุ้งในบ้านนะครับ
ไม่ให้ใครเห็น
เออกลัวยุงกัดหุ่น
ความหมายเขาปิดห้องสร้าง
อ่าเพราะว่าบ้านสมัยก่อนเขาจะมีรูตามหลืบ
เขา
กลัวเห็นกลไกของหุ่นของเขาเพราะคนสมัยก่อนเขาจะ
จะมีทั้งหมดสามตำแหน่งตัวกลางก็คือคนที่ที่เชิดตัวกลางก็คือตัวหัวกับแขนซ้าย
ค่ะ
ส่วนตรงขาแล้วก็จะมีตำแหน่งขาแล้วก็จะมีตำแหน่งแขนขวา
จ้า
คนที่จับตัวกลางเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่แบกรับน้ำหนัก
ใช่ผมว่า
เอ้ย
คนนี้ดีกว่า
ตัวนาง
ขอหรือยังขอหรือยัง
มาแตะตัวขอผมจับหรือยัง
ขอผมจับขอสัมผัสหน่อยนะครับ
อย่ามาทะลึ่งอย่ามาทะลึ่งเบเบ
แล้วส่วนใครจะจับขาใครจะจับมือขวา
ใครอยากจับขาครับ
ใครคะ
ขาสบายส่วนจับขาใช่ไหมคะเดี๋ยวเจจะบอก
ลองเฟิร์
จับขาสบายค่ะหนูจับขาประจำไปจ้าหนูจับขาประจำ
อีคนชั่วอีคนชั่ว
หนูจับขาประจำค่ะขาจรไม่ได้จับเลยค่ะพี่ก๊อฟจับมือขวาพี่ก๊อฟไม่ใช่ลูกเสือเพราะลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
สายมาใช่ไหม
ใช่
บอกองค์ประกอบหุ่นละครเล็กก่อนนะครับ
ค่ะ
บอกที่มาที่ไปก่อนนะครับว่าหุ่นละครเล็กเกิดมาแล้วประมาณร้อยกว่าปีนะครับเกิดโดยพ่อครูแก่สัพพทาวานิชในพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับตอนสงครามโลกครั้งที่สองก็หุ่นก็ได้สูญหายไปเพราะว่าทางพ่อครูแกทางตระกูลพ่อครูแกไม่มีใครสืบทอดกลับมารื้อฟื้นโดยครูสาครยังเขียวสดหรือว่าปู่โจหลุยนี่เองครับใช่ที่เรารู้จักกันดีว่าหุ่นโจหลุยครับนั่นแหละครับ
เทยเที่ยวไทย